สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์อีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ วันพระกับวันโกนต่างกันอย่างไร วันพระนั้นเป็นวันที่ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อนุญาตให้พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา สามารถทำการประชุมรวมตัวเพื่อสนทนาและเทศนาธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนและคนทั่วไปนี่เองครับ วันพระนั้นตามปฏิทินไทยจะตรงกับวันแรม8ค่ำหรือ15ค่ำ หรือขึ้น8ค่ำหรือขึ้น15ค่ำ ของทุกเดือนในปฏิทินไทย วันโกนคือวันอะไร วันโกนนั้นคือก่อนวันพระ1วัน ตามปฏิทินอย่างเช่นแรม7ค่ำแรม14ค่ำขึ้น7ค่ำขึ้น14ค่ำของทุกเดือนตามปฏิทินไทยนั่นเองครับ หากเดือนใดตรงกับเดือนขาดหรือเดือนที่มีเพียงแค่แรม14ค่ำหรือขึ้น13ค่ำในเดือนนั้นวันโกนจะตรงกับวันแรม13ค่ำและขึ้น13ค่ำแทนนั่นเองครับ การที่เรียกว่าวันโกนนั้น เพราะในวันนั้นเป็นวันที่พระสงฆ์ทำการโกนผมศีรษะให้สะอาด เพื่อความเรียบร้อยในวันธรรมสวนะด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่าเป็นวันโกนนั่นเองครับ สิ่งที่ต้องห้าม ในการทำ วันพระห้ามทำอะไรบ้างนะครับข้อห้ามในวันโกนและวันพระนั้น ห้ามอะไรบ้าง เป็นวันที่พระสงฆ์และพระพุทธศาสนิกชนควรรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกาย ใจ วาจา นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้มีข้อห้ามที่ไม่ควรกระทำดังนี้ 1. ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ ในวันโกนและวันพระนั้นไม่ควรมีเพศสัมพันธ์กันแม้ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยากันก็ตาม โดยเฉพาะในวันพระที่ควรรักษาศีลและความบริสุทธิ์อย่างเคร่งครัด ควรละเว้นกิเลสโดยเฉพาะโลกีที่สร้างความอยากความหลงมัวเมา ดังนั้นในวันโกนและวันพระควรละเว้นการมีเพศสัมพันธ์รักษาศีลอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่าวันโกนและวันพระเป็นวันที่ประตูนรกเปิดออกหากมีเพศสัมพันธ์ในวันนั้นและอาจเกิดปฏิสนธิในครรภ์ผีเปรตหรือดวงวิญญาณที่มาจากนรกภูมิ อาจจะถือโอกาสเข้ามาจุติในครรภ์ได้จึงไม่ควรมีเพศสัมพันธ์นั่นเองครับ 2. ละเว้นจากการทำบาปวันโกนและวันพระนั้นเป็นวันที่พระพุทธศาสนิกชนควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์สำหรับพุทธศาสนิกชนควรรักษาศีลสำหรับฆราวาสหรือศีลห้าให้ได้ สำหรับพระสงฆ์ควรรักษาศีล227สิกขาบท ไม่ควรทำบาปไม่ว่าจะเป็นบาปทางกาย วาจาหรือใจล้วนควรละเว้นทั้งสิ้น เป็นการสร้างบุญกุศลที่ง่ายและทำให้ชีวิตจิตใจมีความสุขสงบมากยิ่งขึ้น งดเว้นการเบียดเบียนการว่าร้ายการคิดอกุศล การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยเฉพาะการละเมิดศีล5ข้อ ซึ่งเป็นศีลพื้นฐาน ที่พุทธศาสนิกชนทุกคนควรยึดถือและปฏิบัตินั่นเอง 3. งดเว้นการเดินทาง ในอดีตในวันโกนและวันพระจะเป็นวันหยุดการทำงาน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดทำบุญนั่นเอง โดยเฉพาะในวันพระพุทธศาสนิกชนทุกคนควรงดเว้นการเดินทางไกล แต่ควรเดินทางเข้าวัดเพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ฟัง ธรรมเทศนา เจริญจิตภาวนาและสนทนาธรรมกับผู้อื่น เพื่อเป็นการช่วยขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับทั้งหลาย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนั้น วันโกนและวันพระจะไม่ได้เป็นวันหยุดราชการหรือวันหยุดของหลายคน แต่ในหลายวัดได้มีการจัดให้มีการทำบุญ ฟังธรรมและเจริญจิตภาวนา ไม่ว่าจะเป็นในวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งถือเป็นวันหยุดงานประจำสัปดาห์ของหลายๆคน ดังนั้นในวันโกนวันพระหากไม่สามารถเดินทางไปทำบุญได้ ฟังธรรมะได้หรือเจริญภาวนาที่วัดได้ แต่ท่านสามารถรักษาศีลฟังธรรมะและเจริญภาวนาด้วยตัวเองที่บ้าน หรือที่ทำงานก็ได้เช่นกันครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ